วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการวาดรูปแอปเปิลแบบนี้ครับ โดยการใช้เทคนิคของสีไม้นะครับ วาดยังไงใช้เทคนิคสีไม้ยังไงให้ดูเหมือนรูปแอปเปิลโดยวิธีการง่ายๆนะครับ ที่ใครๆก็ไปทำได้ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยนะครับพี่เชนนะครับ จากที่เรียนศิลปะ ติวสถาปัตยกรรม NAITUMNAN นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ มาแชร์เทคนิคการวาด แอปเปิลโดยการใช้สีไม้นะครับ ผมก็จะมีวิธีการขึ้นสัดส่วนหรือการใช้เฉดสีไม้ยังไงนะครับ ให้เหมือนลูกแอปเปิลแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำภาพแอปเปิลแบบนี้นะครับ รวมถึงการใช้สีไม้เทคนิคในการใช้สีไม้ในการวาดแอปเปิลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่ะ step แห่งการร่างภาพก่อนเหมือนเดิมนะครับ ร่างภาพนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำเขาเรียกว่า แบ่งเส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อนเหมือนเดิมเนาะ แบ่งเส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อนเหมือนเดิม ปึ๊บอ่าเพื่อให้สัดส่วนหน้ากระดาษซ้ายขวามันตรงกัน นะครับอ่ะสัดส่วนในหน้ากระดาษจะเอาใหญ่แค่ไหนก็ลองกะดูก่อนก็ได้นะอ่ะพี่เชนว่าน่าจะประมาณนี้พอละเผื่อเงาตรงนี้หน่อยแล้วก็เผื่อสเปซพื้นที่ว่างนิดนึง นะครับแสดงว่า รัศมีของมันน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่ามันค่อนข้างจะเป็นวงกลมนะ แต่มันก็ติดติดออกมาเป็นวงรีนิดนึงมันจะไม่ดูกลมมากนะครับก็น่าจะประมาณนี้ ติดติดออกมาวงรีแสดงว่าสี่เหลี่ยมมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน่อยๆในในมุมแนวกว้างนะครับ อ่ะลองคร่าวๆก่อนว่ามันตัวมันประมาณไหน เอากลมๆวงรีนิดนึงอ่ะจากนั้นเราเริ่มจากถ้าเป็นไม่ใช่ไม่ใช่จะเริ่มจากด้านบนก่อนสังเกตด้านบนมันจะเว้า โค้งเห็นไหม นิดนึงเห็นไหมตรงช่วงนูนๆด้านบนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเว้า ก็อย่างที่บอกแอปเปิลเนาะมันจะยังไงครับมันจะโค้ง นะครับแล้วก็ตัดลงมาด้านล่างนี้เลย ฐานด้านล่างมันจะต้องดูเล็กนะฐานที่มันสัมผัสพื้นจริงๆแล้วมันจะต้องดูเล็ก เดี๋ยวพี่เชนว่ามันกว้างไป อ่าน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอดูดีๆหน่อย คือลูกนี้มันจะไม่ดูไม่ดูแบบสูงมากนะ ไม่ใช่ว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วก็จุดที่เว้าตรงนี้โค้งเว้า ก็นูน น่าจะประมาณนี้เนาะนูนนะครับลองกะเลยนะครับจังหวะนี้นะ ปึ๊บอ่ะกะเลยนะครับ เชื่อมันน่าจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะใหญ่ไป อืมน่าจะประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาดูช่วงตรงกลางตรงนี้เห็นไหมมันจะมีจุดเว้าใช่ไหมครับอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็มีก้านขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เป็น หาเหลี่ยมแบบนี้ ขึ้นไป อืมแต่ไม่น่าจะสูงขนาดนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหญ่กว่านี้หน่อย พี่เชนว่าน่าจะอยู่แค่ประมาณนี้พอละก้านมันดูไม่ได้สูงมากนะครับ อ่ะเหมือนก้านเหมือนก้านมันดูไม่ได้สูงมากน่าจะประมาณนี้พอละ แต่หัวมันจะใหญ่นิดนึง อืมนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนี่ก็ไล่ไปเป็นเงาเนาะไล่ออกไปเป็นเงา เออน่าจะระยะนี้มั้งระยะนี้แหละเนาะ เดี๋ยวขอดูทาบอีกทีหนึ่ง หรือจะต่ำกว่านี้หน่อย ฐานเอาต่ำฐานเอาต่ำลงมากว่านี้นิดนึง นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นเราก็ลบเส้น ล่างตรงกลางตรงนี้ออก แล้วก็ลบน้ำหนักเส้นออกเหมือนเดิมก่อนจะลงเงาภาพล่างก็ง่ายๆประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็มาหาไฮไลท์ครับว่าเออไฮไลท์อยู่ตรงไหน นะครับใช้สีเหลืองไปก่อนเลย นี่คือโซนโซนที่มันเป็นไฮไลท์ อ่าร่างภาพไฮไลท์ไว้ด้วยนะครับ แอปเปิลนี่ง่ายๆนะแต่เน้นเส้นมากๆเลยเน้นแบบ เน้นเส้นอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกมานะครับสุดๆเลยแหละอืมมาถึงขั้นตอนการลงสีก็เหมือนเดิมนะครับก็เราก็จะยังไงครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะลงเริ่มจากสีเหลืองก่อน เช็คระยะสีเหลืองให้ดีนะครับสีเหลืองจะอยู่ที่ประมาณอ่าเดี๋ยวพี่ลองไกด์ให้ดูนะประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็นี่เป็นไฮไลท์ก็จะออกเป็นสีแดงนะ นี่คือระยะของสีเหลืองแต่สีแดงตรงนี้ก็ต้องลงเหลืองก่อนอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ลงเหลืองทั้งหมดเลย วิธีการลงเหลืองของลายเส้นตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับของอ่าอย่างอื่นละมันก็มันก็จะไม่ใช่สี่สิบห้าองศาละเราก็ต้องต้องดู texture ของมันก็คือ texture texture ของมันมันจะตกลงมาข้างล่างแบบนี้ นะมันตกลงมาข้างล่างอย่างนี้ texture มันตกมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็จังหวะที่มันออกตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ด้วย
เหลืองก็น่าจะประมาณนี้นะ ขอบข้างก็ไม่ต้องไปเน้นอะไรมันมาก เพราะอะไรเป็น reflect นี่เป็นไฮไลท์ต้องแยกออกนะ ไฮไลท์คือแสงที่มันโดนศพโดนโดนแสงโดยตรง reflect คือสอนแสงที่เป็นสะท้อนจากพื้นจากวัตถุภายนอก ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้ววัตถุที่เป็นวงกลมก็จะเกิดรอบข้างแบบนี้ต้องเว้น reflect ไว้ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงไหนที่จะใส่เหลืองได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลงเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้อยู่ นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับสีเหลืองนะ เดี๋ยวพี่เชนหาสีแดงก่อนไปไหนละ เออสีส้มสีส้มอ่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะลงสีส้มต่อ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเหลาก่อนนะครับ อ่ะต่อนะครับ เหลืองส้มแดงนะครับสำหรับภาพนี้นะ เหลืองส้มแดง นะครับ เดี๋ยวจะมีน้ำเงินมานิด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 หน่อยๆทำให้สีแดงมันดูเป็นสีเอ่อเลือดหมูเข้มขึ้นนะครับ step เดิม นะอ่ะต่อไปก็จะเป็นสีส้มครับ สีส้มลงช่วงไหน สีส้มลงช่วงสีแดง ตรงนี้เป็นสีเขียวไม่ต้องลงนะ เออแต่อาจจะอาจจะมีแทรกๆเข้าไปบ้าง เข้าไปบ้างเล็กน้อย แทรกค่อยๆแทรกเข้าไป นะครับ ไม่ต้องรีบ สีไม้มันจะเป็นการเฉดเข้าไปทีละสีทีละสี ตรงนี้ก็จะหนักส้มอยู่นิดนึง ส่วนตรงนี้มันก็จะออกเขียวละ เป็นเหลืองเขียว แต่ก็อาจจะมีส้มอยู่หน่อยๆหนึ่งก็ได้นะครับ ติดๆไป เดี๋ยวจะมีสีแดงติดๆเข้าไปด้วยเนี่ย ติดๆเข้าไปตรงนี้ด้วย ก่อนที่เราจะเอาเขียวมาลงเนี่ย ลองสังเกตดูดีๆภาพนะครับ ช่วงตรงนี้เส้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นต้องโค้งตวัดเข้ามาถึงช่วง center ตรงกลางตรงนี้นะ ตรงนี้ปล่อยเลยนะ เพราะมันจะออกเป็นเป็นสีเขียว แดงแล้วก็จะเก็บตรงนี้เข้าไป อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาสีแดงลงเลยนะครับ เอาสีแดงลงเลย อ่ะ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน ปึ๊บ เหมือนมันจะมี reflect อยู่หน่อยๆนะ แล้วก็จะปล่อยอ่อนๆนะ ขอบๆเหมือนจะติด มันจะติด reflect อยู่นิดนึง แล้วก็ปล่อยขอบอ่อนๆนะครับ อ่ะ ปล่อยขอบอ่อนๆแบบนี้ นี่ก็สกิดเข้ามา สกิดเข้ามา แล้วค่อยปล่อยบางๆ ก่อนจะปล่อยเป็น reflect เอ้ยไม่ใช่ก่อนจะปล่อยเป็นไฮไลท์ แล้วก็จะทำให้น้ำหนักเป็นค่าอ่อนๆบางๆแบบนี้ เห็นไหมบางๆนี้ ตรงนี้ก็จะกดเข้มได้ นะครับ สังเกตว่า สังเกตว่าตัวแอปเปิลนะครับ ตัวแอปเปิลมันอะนี่ถ้าลองซูมเข้าไปดูนะ ถ้าลองซูมไปดูเราจะเห็นว่ามันมี texture ที่มันเห็นเป็นเส้นๆอย่างนี้เลย นะครับ มัน มันจะไม่ได้เกลี่ยให้มันเนียนนะ มันจะเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยเห็นไหม เห็นเป็นเส้นๆ อ่า นี่ stroke เข้ามาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยมันจะมีบางจุดที่มันเห็นเป็นเส้นแบบ เข้มอย่างนี้เลยเนี่ย เข้ม เห็นเป็นเส้นเข้มแบบ เห็นเป็นลายของมันว่าเถอะ แล้วก็ทำลายมันให้มันดูแตกๆหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย แตกๆเข้าไปหน่อย แบบเป็นลายเส้นแบบแตกๆ อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย ขรุขระขรุขระแตกๆ แต่เห็นเป็นลายเส้นที่มันเป็นยัง ยังไปในทิศทางอย่างนี้นะ อ่า นะครับ เนี่ยเน้นเข้าไปเลย เน้นกดเข้าไปบางช่วงนะครับ ก็เน้นตรงช่วงตรงกลางตรงนี้ต่อนะครับ เน้นตรงช่วงตรงกลางตรงนี้ต่อ นี่ ให้ดูจากในตัวอย่างแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตรงกลางเนี่ยแหละเป็นสีแดงเข้มสดละ ตรงนั้นตรงนี้มันก็จะบางๆ แล้วก็ไล่ไปเป็นสีเหลืองเขียวด้านบนนะครับ อ่ะเน้นเข้าไป ให้มันเห็นเป็นเส้น อย่าถูให้มันเนียนนะครับ ให้มันเห็นเป็นเส้นแบบนี้ เสน่ห์ของมันนะ เนี่ยฮะ ตรงกลางนี่จะเป็นสีเขียว อ่ะ เขียวเข้มอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว อ่ะ เขียวอ่อนก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยเขียวเข้มใส่ตรงรูด้านในอีกทีนึง พี่เชนก็จะเอาเสียวเขียวอ่อนๆกลางๆแบบนี้ลงก่อน อันนี้คือเทสไปแล้วนะ ลองเทสดูก่อนก็ได้ เอาเหลืองแล้วเอาเขียวมาใส่ เป็นเขียวแบบที่เราชอบหรือเปล่า ก็ลองเทสดู สีเขียวก็เหมือนกัน เวลาลงลายมัน มันก็จะมีน้ำหนักเส้นเข้ม เส้นอ่อน เส้นใหญ่ เส้นเล็กสลับ เออ มันไม่ใช่ลงให้มันเนียนสวยนะครับ อืม ไม่ใช่นะ ตรงนี้ขาดเหลืองครับเนี่ยรู้เลย เพราะว่าเขียวมันเด่นนำขึ้นมา ขาดเหลืองเติมเหลืองเข้าไปอีก อืม แบบนี้ อืม แบบนี้ อ่า ตรงไหนที่มันเป็นเขียวเข้มล่องลึกตรงนี้แล้วก็เน้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สีเขียวเข้มดันเข้าไปอีกหน่อย ตัวนี้ก็ดันน้ำหนักออกมานิดนึง ดันเขียวออกมาหน่อย อ่า เริ่มจะเขียวอ่อนก่อน เน้นตรงนี้เข้าไป ก่อนที่ลงเขียวเข้มก็เน้นเขียวอ่อนก่อนหนักๆ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของไฮไลท์ของพี่เชน พี่เชนอยากจะให้มันดูขาวนิดนึง พี่เชนก็ลบออก แค่ช่วงนี้นะ เออ แค่ช่วงนี้นะครับ โอเค เก็บอะไรต่อดีนะครับ น่าจะเก็บสีน้ำเงินเข้าไปนะครับ เก็บสีน้ำเงินเข้าไปในสีแดงตรงนี้ ให้มันเป็นยังไงครับ ให้มันดูเป็น เป็นบางแค่บางช่วงนะ ให้มันดูเป็นยังไงครับ เป็นสีแดงเลือดหมูเข้มๆขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะดูมันจะดูเป็นแบบ แดงเลือดหมูเข้ามานิดนึงอ่ะเอาแค่บางช่วงนะ เอาแค่บางช่วงนะครับบางช่วง บางช่วงที่เป็นเส้นเส้นเข้มหนาๆเออนะเราลองแต่งๆเข้าไปดู แล้วเอาแค่ตรงกลางตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเก็บอะไรได้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปทำตัวก้านก่อนดีกว่า อ่าตัวก้านมันก็ลงเหลืองก่อนนะครับก้านมันจะติดสีเขียวกับน้ำตาลลงเหลืองก่อนแล้วลงไงต่อครับ เขียวอ่อนครับอ่าเหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่เขียวอ่อนแล้ว นี่เขียวอ่อนนี่ เขียวอ่อน นะครับเว้นขอบขอบมานิดนึงมีเหมือนไฮไลท์เป็น reflect reflect แล้วก็เขียวเข้มครับ แต่ reflect ก็ไม่ต้องเห็นชัดมากก็ได้เพราะว่าไอ้ก้านนี่มันต้องเข้มกว่าไอ้ร่องนี่อีก เดี๋ยวเราจะเอาสีดำลงเลยนะครับ ปึ๊บน้ำตาลก่อนแล้วก็ดำก็ได้ตรงตรงตรงกลางนี่ออกน้ำตาลหน่อยก็ได้ ตรงกลางตรงนี้นะออกน้ำตาลส่วนรอบข้างมันออกสีดำไปเลย นะครับ แต่พี่เชนจะใช้แทนถ้าใครไม่มีน้ำตาลเข้มจัดก็เอาดำได้เลยนะ เนี่ยเป็นสีดำเข้มแบบนี้ไอ้น้ำน้ำตาลเข้มแบบนี้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเพราะมันต้องดูเด่นที่สุดละอย่าให้มันจมกับ อย่าให้มันจมกับด้านข้าง ไอ้ตรงนี้ต้องดูเด่นที่สุดละอย่าให้มันจมกับด้านข้างนะครับเนี่ยอย่าให้มันจมกับด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะออกเข้มๆเลยเนาะเนี่ยตรงนี้เนาะ อ่ะแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับ ตรงกลางเราเติมสีน้ำตาลเข้าไปหน่อย อ่าแบบนี้ แค่ประมาณนี้ นอกนั้นรอบข้างลองเก็บได้อีกไหมหรือว่าตรงช่วง ตรงช่วงเดี๋ยวนะ อี อี พี่เชนหายไปไหนละอ่า ตรงช่วงตรงนี้ใส่สีเข้มได้อีกไหม ตัดเข้มเข้าไปได้เลยเห็นไหม แล้วก็อาจจะมีการเก็บสีน้ำตาลเข้มที่ตรงที่ตัวมันเอามาแตะตรงนี้หน่อยบางๆไม่ต้องหนานะบางๆเห็นไหม ให้มันพอมี ลักษณะตรงนี้นิดนึง อ่ะนะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะลงเงาตรงนี้ละแต่ก่อนอื่นลองไล่ดู ไล่เก็บดูก่อนพี่เชนมันน่าไม่น่าจะมีอะไรละ อาจจะมีบางช่วงตรงนี้เหมือนแทรกแดงเข้ามาได้อีกหน่อย อ่าประมาณนี้ครับ นะครับจากนั้นเราก็จะมาลงเงาตกกระทบกับพื้นตรงช่วงระยะตรงนี้ เงาตกกระทบกับพื้นตรงช่วงระยะตรงนี้ นะครับใช้สีอะไรดีก็ อี อี นี่แหละสีเทานี่แหละครับ หรือจะเป็นสีดำ เป็น อี อี แล้วกันเนาะ E ตัวนี้แล้วกันเราก็ลองร่างตำแหน่งมันก่อนครับว่ามันจะคือแสงมันลงมาตรงๆเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเงาตรงกลางพอดี ไม่เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งนะถ้าจะเอาตามตัวอย่างตรงนี้นะครับนี่มันจะมาอยู่ที่ระยะตรงกลางตรงนี้พอดีมันก็จะมีเงาด้านในอีกเงาหนึ่งตรงนี้พี่เชนจะเรียกมันว่าอัมบราคือจุดที่มันเป็นเงาเข้มลึก อ่าเพราะว่าสัดส่วนของวัตถุมันโค้งมนเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้มันต้องดูเข้มลึกตรงนี้คือจุดที่มันผิวสัมผัสกับพื้นเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่เข้มเลยแล้วก็จะเป็นเหมือนกับอีกวงหนึ่งซ้อนเข้าไปอ่ามีเงาสองชั้นว่างั้นเถอะอ่าเรามาลงตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จากด้านในเข้มนะครับค่อยๆสโตรกเป็นค่ากลางค่าอ่อนออกมานะแบบนี้ ไม่ใช่จะเข้มไปทั้งก้อนนะครับ เงาก็มีการไล่น้ำหนักเหมือนกันเข้มกลางอ่อนออกมาจากด้านในที่มันลึกที่สุดเนี่ยแล้วก็กลางอ่อนออกมาอย่างนี้อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นค่าอ่อน นะครับลักษณะของเงาเส้นไอ้ลักษณะของเส้นที่เป็นเงาตกกระทบแล้วก็ใส่คล้ายๆเหมือนเกือบเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้เลยนะครับ เฉียงๆแบบเกือบจะเป็นเส้นแนวนอนละอืมแบบนี้ นะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ กลางอ่อนออกมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับเรียบร้อยโอเค ลงชื่อได้เลยอันนี้ เก็บนิดหน่อย อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว แอปเปิลนะครับสีไม้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการวาดรูปแอปเปิลนะครับโดยการใช้เทคนิคสีไม้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเช่นเคยใช่ไหมครับก็ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากจะให้แชร์เทคนิคทางด้านไหนบ้างลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะลองทำให้นะครับอาจไปทำในคลิปให้นะครับเช่นเคยครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องช่องของเราด้วยครับช่องสอนศิลปะ NAITUMNAN นะครับผมคลิปต่อไปครั้งต่อไปจะเป็นอะไรบ้างนะครับก็ฝาก
ติดตามกันด้วยนะครับ ขอฝากหนึ่งเรื่อง ตอนนี้เรามีการสอนศิลปะในรูปแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน drawing basic พื้นฐานการวาดรูป การใช้สีไม้ การใช้สีน้ำ การติวสอบเข้านะครับคณะสถาปัตยกรรมนะครับ ศิลปกรรมนะครับ สถาปัตยกรรมก็เป็นประเภทของ interior design สถาปัตย์นิเทศศิลป์ ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนานานะครับ ก็เราก็รับสอนอยู่แบบในรูปแบบของออนไลน์ และรูปแบบของ onsite นะครับ ก็สามารถมาเรียนที่เรียนได้ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ในเพจชื่อว่าติววาดเส้นสอนศิลปะ NAITUMNAN นะครับ ติววาดเส้นสอนศิลปะ NAITUMNAN แล้วก็ใน ไอ จี ชื่อว่า art แล้วครับแล้วก็ขีดแดดนะครับ แล้วก็ NAITUMNAN นะครับผมโอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ มีอยู่ในใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ของ ไอ จี และ Facebook ทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ